สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผุสุคนมื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยซอแอนอรดีของพวกเฮาคือเก่าละจ้าพี่น้องมื้อเจ้าเข้าไปเบิ่งได้ในเพจหมอลำบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยบอสเล่ากัน สอนน้องๆหมอลำใจเกินร้อยเป็นพระเอกนางเอกพี่น้องน้องๆก็เสียงดีกันสุผู้สุคนพี่น้องแล้วก็บอกว่าปล่อยให้ถึงเสียงแล้วก็ถ้าฟ้อนมักผู้ใดก็เข้าไปเบิ่งผู้นั้นบ่มีแบบตายโตพี่น้องจ๋าเราสอนดีดีขนาดเรายุ่งๆแล้วก็ ใส่เวลาไปสอนน้องๆพี่น้องบอสอหย่างคือใจดีคักแท้แล้วก็โพสต์แบบนี้เนาะพี่น้อง ห้องเรียนภูมิปัญญาถิ่นหมอลำใจเกินร้อย เขาไปเบิ่งคลิปเต็มในบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเด้อพี่น้องยายนิวบ่กล้าเอาอันคลิปเพิ่นมาลงกันสิมีปัญหาอีกยายนิวก็ เอามาอ่านคอมเมนต์อ่านนั่นข่าวให้ฟังเนาะพี่น้อง อีกท่านนี้เพิ่นก็คอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็ ลังไหลเข้ามาคอมเมนต์บ้าน เอ บี นี่ดีคักพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นหลายหลาย มีวงนี้วงเดียวนะเด็กๆที่หัวหน้าวงมานั่งสอนร้องสอนรำตัวเองตั้งใจกันนะสู้ๆค่ะ แม่นอีหลีพี่น้องสะออน บอดบอยจะแม่นเล้าใจดีคักซอแอนกับพ้องกัน เอฟ ซี ก็ตั้งใจฟังครูบอยสอนแต่อย่าหยุดปั่นเพลงของครูบอยเด้อฮ่าฮ่าแม่นอีหลีพี่น้องอย่าลืมเขาไปปั่นเพลงของบอดบอยเด้อน้องนุ่นเป็นคนภาคกลางขอชื่นชมค่ะที่น้องมาหัด เรียนหมอลำส่งกำลังใจนะคะ น้องๆที่เปิดมาหัดละพี่น้อง ตั้งใจกันเอาเด้อทุกๆคนในเมื่อได้รับโอกาสแล้วหาแบบนี้บ่มีแล้วเด้อสิเอาเวลา ที่มีอันน้อยนิดมาให้ความรู้ลูกๆ แม่นอีหลีพี่น้องบอสบอยแล้วดีค่ะ น้องพูดภาษากลางยังไม่มีนะ ในการเรียนลำเป็นกำลังใจสู้ๆนะลูก ชอบการเปิดคลาสแบบนี้มันทำให้ เอฟ ซี ได้เรียนรู้ไปด้วย แถมเห็นพัฒนาการของเด็กๆไปด้วยค่ะ ดีมากค่ะบอส โอ้ยจะแม่นดีเนาะพี่น้องจ้าขนาดเรายุ่งอีหลีเดบอสบอยเนี่ยเรายุ่งยุ่งแต่เราก็ดีดีพี่น้องสะอ่อนเพิ่น บ้านใจเกินร้อยสวยเสียงดี มือที่สองถือว่าเก่งทุกคนจะแม่นน้องๆเพิ่นล้ำพี่น้องมีแต่คนเสียงดี ผู้หญิงก็เสียงดี ผู้ชายก็เสียงดี พ่อบอยแม่แอนให้โอกาสได้เรียนรู้หาประสบการณ์สู้ๆนะคะลูก พ่อบอยแม่แอนใจเกินร้อยแม่นอีหลีพี่น้อง สุดยอดค่ะบอสคนดีมีแต่คนรักนับถือและลูกๆในวงขอให้ปังๆเฮงๆตลอดไปนะคะ นางเอกใจเกินร้อยมีแต่ผู้เสียงดีๆพระเอกใจเกินร้อยกับเสียงดีดีพี่น้อง โอ้ยสะออนบอสบอยซอแอนพี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวกับสิมาอัปเดตสู่ฟังคือเก่าล่ะจ้า โอเคค่ะ thank you bye bye.